ตั้งแต่ฝรั่งมันบ่ย้านตายของเพิ่นมันพากันลึงตั้งแต่น้อยแล้วเพิ่นน่ะเบิ่งดูเพิ่นน่ะเบิ่งดูเพิ่นน่ะเบิ่งซิงซ่าบ้านเขาดูบ่เคยซิงซ่าบ้านเฮานะเพิ่นน่ะเบิ่งแต่ถ้าเขาโลดโผนอยู่อย่างฝรั่งเขาเก่งแต่น้อยเพิ่นเด้อเพิ่นน่ะเบิ่งดูเพิ่นน่ะว้ายชัดสิกุกมาเด้อเพิ่นน่ะว้ายตายตายตายคนสวยขึ้นขี่คนสวยหัวใจวายตายมึงดูเพิ่นน่ะเอ้ย
Hatte ich nicht gedacht, dass es so voll ist.
นะนี่ละนี่ละมันได้เป็นกันอยู่ในนี่ละเหตุเกิดดูเพียงแค่ขาดหลุดตกตายกันก็บ่พากันย้านก็ขี่คือเก่าหั่นล่ะนี่ล่ะคือเขาเอิ้นฝรั่งตายบ่จื่อเพื่อแล้วเขาสวยมาเที่ยวงานจ้ามาเที่ยวงาน งานบ้านคนสวยล่ะแต่งานอยู่ในป่าถ้าเป็นงานก็เป็นงานเขาจะเอิ้นงานป่าไม้หรอกทรงเขาจัดทุกปีจ้าจัดทุกปีแต่ปีนี้คนหลายขนาดเลยมันแกงชิงสาเด็กหน่อยมึงรู้ป่ะล่ะก็ย่านตายอีหลีวะ